แคปหน้าจอไว้อย่าไปไปเจอเดี๋ยวจะได้กินตับเขาได้ ใช่พระบ้านพี่เขาเขาปิดผมนะไหมสามหมื่นเขาก็ปิด กี่หมื่นเขาปิดผมจำไม่ได้วันนั้นน่ะ เห็นไหมปู่ภูยุคต้น นี่ ดูง่ายเข้าใจง่ายไหมครับ ผมถามว่าอันนี้ที่ไหนเนี่ยใครรู้จักมั้งเนี่ย จำได้ไหมมีคนเคยมาไล่ปิด
ใช่ องค์นี้ที่ไหนครับ
ใครรู้นี่คือเทพ
พ่อทาล่ะครับหลวงพ่อเพชร
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วไงจริงอ่ะ แอดมิน search หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ย ผมบอกคุณเลย ซุปเปอร์หายาก นี่เพราะขันโพเตี้ยลานกระบือกำแพงเพชรซุปเปอร์หายากนี่สิทธิ์เพราะเงินบางคาร วันนั้นผมมีองค์สวยมาผมเปิดราคาเท่าไหร่เขาก็ปิดไม่คิดชีวิตเลย สามหมื่นนะเขาปิดไว้วันนั้นนะครับ ผมจะบอกให้วันนั้นเขาปิดไว้สามหมื่นนะ เออ นี่ เพราะขำลานกระบือ แคปหน้าจอไว้อย่าไปไปเจอเดี๋ยวจะได้กินตับเขาได้
ใช่เลยเพราะขำจริงครับ
นี่ต้องบอกว่าคุณต้องรู้อะไรแบบเนี้ยคุณถึงจะนะ ใช่พระบ้านพี่เขาเขาปิดผมนะไหมสามหมื่นเขาก็ปิด กี่หมื่นเขาปิดผมจำไม่ได้วันนั้นน่ะ อ้าวพ่อขำองค์นี้น่าจะเป็นเหรียญหล่อที่แพงอันดับต้นๆของเมืองกำแพงเพชรด้วย
ใช่ องค์เดียวกับใน Google เลยครับ
จริงดิ องค์นี้แม่วันนั้นนี่สามหมื่นเนี่ยเขายังปิดไม่คิดชีวิตกันเลยนะ ไม่ได้หาง่ายนะ จริงนะหล่อมีหูปิงเหมือนพ่อเงินบางคารเลย เป็นแฟนเพจสันขวานแคปหน้าจอไว้นะสวยๆสามหมื่นนี่มีคนปิดไม่คิดชีวิตเลยนะ
แอดมินรบกวนขอดูบัญชีปักหมุดผู้ชมเป็นน้อยและแอดมาหาแอดมินด้วยนะคะ
อ่านี่
แอดไอ เค Facebook ค่ะ
แบบเนี้ยนะไปเจอที่ไหนนะ แฟนเพจสันขวานต้องกินตับเขาได้นะแบบเนี้ยนะ
ใช่
เออ
อยากได้สมเด็จที่ประพันธ์
นี่ เข้าใจง่ายสุดๆ
สมเด็จลงสนามดีครับขอดูเนื้อสมเด็จทันยุคทันยุค วัดระฆัง เนื้อเหมือนกลางของค่อยเมื่อคืนเลยครับ
ไม่เหมือนลอก จริง องค์นี้คือปู่ภูยุคต้น
ปู่ภูยุคต้นครับ
เห็นไหมปู่ภูยุคต้น นี่ ดูง่ายเข้าใจง่ายไหมครับ
วัดระฆังเนื้อจัดมากๆปู่ภ
คือ คือูเอาง่ายๆนะว่าเนื้อแบบเนี้ย หลังๆเขาก็เอาไปเล่นเป็นวัดระฆังกันนะ
ใช่หรือสมเด็จโตยุคปลาย
เอาเป็นปู่ภูยุคต้นพอ
อ่าเอาเป็นปู่ภูยุคต้นพอครับ
เพราะ อันนี้ก็คือพิมพ์ปู่ภูอยู่แล้วนี่ อันนี้ก็คือพิมพ์ปู่ภูอยู่แล้วครับ
ใช่
แบบนี้เก๋คือเพิ่มไม่ห้าหมื่นเข้าใจง่ายดูง่ายสบายตาสบายใจไหม
เข้าใจง่าย
แต่เนื้อแบบนี้ปัจจุบันเอาไปเล่นเป็นสมเด็จโตมาแล้วเนื้อยิบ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 ถ้าเป็นพิมพ์ที่ปู่ภูถอดพระพิมพ์ใหญ่ของสมเด็จโตมาคนที่เล่นที่พิมพ์ก็เอาเนื้อนี้ไปเล่นเป็นสมเด็จโตแล้วคุณจะเจอพระสมเด็จเนื้อนี้ที่ขายเป็นสมเด็จโตกันเยอะมาก แต่สำหรับผมคนที่เห็นพระสมเด็จเยอะๆผมบอกเลยว่าเนี่ยคือปู่ภูยุคต้น นะคือปู่ภูยุคต้นใครจะไปเล่นเป็นสมเด็จโตก็ช่างแบบนี้นี่คือแท้ตาเปล่า
เนื้อดูง่ายชัดเจน
แบบนี้หลายคนเอาไปขายไปว่าระฆัง
ใช่
เนี่ยเนื้อยิบยิบแบบนี้ เห็นไหมจะมีมวลสารแบบละเอียดละเอียดยิบยิบแบบนี้ อันนี้ปู่ภูยุคต้น นี่ตัวจริงชัดเจน ไม่หักไม่ซ่อมสบายตาสบายใจ ไม่เจอสวยๆอย่างนี้นานแล้วนะ ผมจะบอกให้ผมมีปู่ภูองค์หนึ่งผมยังซ่อมไม่เลย ยังซ่อมไม่ใช้เลย
ราคาสุดท้ายอยู่ที่สามหมื่นนะครับ
สมเด็จปู่ภูวัดอิน เนื้อคล้ายปู่อ้นบางจากเลยเห็นไหม
ใช่
เนื้อเหมือนปู่อ้นบางจากเลยเพราะปู่อ้นกับปู่ภูก็คือศิษย์สมเด็จโตคุณได้แขวนพระสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอิน
ราคาสุดท้าย
เอาว่าในสมัยก่อนที่เขาเล่นกันเนี่ยรองจากพระสมเด็จโตพรหมรังสีก็ต้องใครปู่ภูปู่อ้นพระปิลันท้ายตลาด โหองค์นี้สวยไม่หักไม่ซ่อม แบบนี้เข้าใจง่าย เข้าใจง่ายถึงเข้าใจง่ายสุดๆแล้วเนื้อแบบเนี้ยถ้าเป็นพิมพ์ ที่เรียกว่าวัดเกตชัยโยนี่คือแท้ตาเปล่าเลย อ้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพูดถึงพระพิมพ์นี้กันพระพิมพ์นี้ที่ไหนใครรู้บ้าง
ขอทันยุคอีกสักองค์
โอ้นี่ใครรู้บ้างที่ไหนฮะ พ่อนงอ้าวนี่เราได้แล้วพ่อนงอ่ะพ่ออะไรอีกผมชอบปูเอี่ยมปากลัดโอ้โหสุดยอดครับพี่คมสัน ต้องบอกว่าช่วงนี้ หาแม่กองนี่ fever ใช่ไหมฮะ ผมมันเป็นคนชอบเก็บรูปนะรูปพ่อสุดกาหลง รูปพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง รูปพ่อกล่อมวัดขนอน เห็นไหมครับนี่ รูป นะพ่อแดงบางตะโนด ไงไงว้าวไหมเออ นี่แหละครับ ปิดตาหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง ไปดูก่อนมีจานไหม แม่เต็มเต็มกันไปสิครับ นี่ ปิดตาหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยางดูง่ายไหมดูง่าย พร้อมเลี่ยมทอง สำหรับพระปิดตาหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง นะหนึ่งในห้าเสือเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อเมฆพัด นี่แห่งสยามประเทศ รอปูดีมาสามวันแล้วพรุ่งนี้รับปากจะจัดให้ นี่ นะเอาไปแขวนได้เลย เออนี่ นะครับหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง นี่ยอดธงวัดมอนปิดตาบ้านยางคือพระเครื่องที่เป็นพระปิดตาในเมฆพัด นะในลุ่มน้ำแม่กองที่ขึ้นชื่อว่าเหนียว นะครับปู่จันทร์วัดบ้านยางไม่ได้มีเห็นบ่อยๆอยากได้แต่ว่าไม่รู้ว่าแท้เป็นยังไงวันนี้จัดให้เมื่อกี้เปิดไปหนังสือรวมเล่มงานประกวดถูกไหม
ใช่
ก็ยังมีปิดตาปู่จันทร์บ้านยางรับประกวดกันแล้วตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงหลวงปู่ดีวัดไหนครับ
วัดบ้านยางครับ
บ้านยางครับพี่อธิจัง
อ่าปูดีก็ก่อนปู่จันทร์
อย่าแวะหุบรักอย่าพักบ้านยาง
ถูกต้องอันนี้ไม่ต้องอะไรกันเยอะเลยถ้าถามว่าปิดตายอดนิยมของเมืองไทยที่เขานิยมกันมาตั้งแต่นะคู่กับวงการพระเครื่องก็คือปิดตาปู่จันทร์วัดบ้านยาง ก็คนหนึ่งแขวนหลวงพ่อสุรินทร์เนี่ยคนหนึ่งแขวนปู่จันทร์บ้านยางเที่ยวงานวัดเนี่ยทะเลาะกันไอ้นั่นมีเหล็กกุญชาบอีกคนหนึ่งมีปืนอามีมีดพกแทงกันปั้มกันอยู่นานก็งงทำไมแทงกันไม่เข้าทั้งคู่ คนหนึ่งแขวนเหรียญหลวงพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาวคนหนึ่งแขวนปู่จันทร์วัดบ้านยาง จึงทำให้พระปิดตาหลวงปู่จันทร์และเหรียญหลวงพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาวเป็นที่กล่าวขานกันมานะฮะตลอดระยะเวลาครับผม ทองสองหมื่นปิดตาบ้านยางสี่หมื่นไม่ได้ ถ้าเอ่ยถึงปิดตาเมฆพัดอ่ะปู่นาคก็หลายแสน นะไกลเกินฝันถ้าลองจากปู่นาคก็ต้องปู่จาปิดตาวัดบ้านยาง
ใช่
แท้ๆมองทะลุกล้องก็รู้ว่าแท้ครับ ผมจะบอกให้นะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีคำกล่าวของคนโบราณเลยว่าอย่าแวะหุบรักอย่าพักบ้านยาง เพราะเป็นที่ที่คนดุโจรเยอะคือแน่นอนครับปู่จันทร์บ้านยางเราว่ากันหลากหลายหลายหมื่นถึงเป็นแสนอยู่แล้ว
ห้าร้อยบาท ใช่
นะฮะตอนที่เกิดสงครามอินโดจีน นะที่เขามีการไปรบปู่จันทร์ก็คือหนึ่งในที่ผู้ที่ปลุกเสกชินราชอินโดจีนนะ
ใช่
พระปิดตาหลวงปู่จันทร์ แขวนไปรบนะฮะเหนียวคงกระพันชาตรีสุดๆนี่ยอดธงวัดมอนแขวนไปรบคงกระพันชาตรีสุดๆ
อืม
เขาจึงบอกว่าท่านเหนียวจริงๆแบบมั่นใจได้นะ
ใช่
ยอดธงวัดมอนปิดตาบ้านยาง
อืม
ที่คนราชบุรีเนี่ยคนนครปฐมคนแม่กลองมาคุยกันว่า เนี่ยคือประสบการณ์คือเหนียว ปิดตาแม่กระพัดยอดนิยมไม่มีใครไม่รู้จักปู่จันทร์วัดบ้านยางให้อีกยี่สิบปีห้าสิบปีอีกร้อยปีนี่ก็คือนะฮะหนึ่งในห้าของพระปิดตายอดนิยมของวงการพระเครื่องนะเมืองไทย
สุดผมเช่าไปให้พ่อให้พ่อวันเกิดพ่อ
โอ้โหสุดยอดครับ
ที่มานะ
แล้วทำไมจึงเลือกเช่าปิดตาบ้านยางให้ครับ
ที่ไปซ่ององค์สมเด็จด้วยที่ใช่ไหมสมเด็จ
ใช่
สององค์ องค์พระเก้า มาตัด เก้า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  เด็ดทุกช่วง
โอ้โหสำหรับวันนี้ถ้าประทับใจชื่นชอบรายนี้ครับครูจุ้ยสวัสดีครับเด็ดทุกช่วงนะฮะ ถ้าชื่นชอบไลฟ์นี้นะครับต้องกล่าวว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกทุกท่าน นะครับต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ